เอานะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ A King ที วี นะฮะ ก็ สำหรับ part นี้นะ ผมก็จะมา ทำ skin พี่แชมป์นะ KRK Chanel นะ นะ ก็ถ้าเป็นเสียงไลน์กันโทรก็ไม่อย่าสนใจเลยครับ มาต่อกันเลยครับ <coughs> ทำไมไม่รับวะ อ่า เราก็จะมาเริ่มส่วนแขนกันก่อนเลยครับ ส่วนแขนที่จะเริ่มก็คือ สีดำก่อนเลยครับอย่างแรก อ้าว นี่มันลบนี่วะ โอ้ย โอ้ยเชดนะ แล้วก็แดงครับ อ้าว แดง เฮ้ยมัน มันต้องแดงกว่านี้เนี่ย อืม นะ แล้วส่วนตรงนี้ก็ต้องแดงตรงนี้ด้วย เอ๊ะ สีส้มไม่ใช่ตรงเนี้ย นี่ ส่วนข้างในก็สีดำใช่ป่ะ เออ แยกเป็นสีไข่หน่อย อืม แล้วเราก็ต้องเอาตรงนี้เป็นสีดำ เพราะมันดำอยู่แล้วไม่ใช่ละ ส่วนตรงนี้ก็ เดี๋ยวเราสีไข่ไปก่อนเลยนะ อ่า ผม ผมพี่แชมป์สีอะไรนะ สีประมาณนี้หรือเปล่า อืมประมาณนี้ครับ หรือเปล่าไม่แน่ใจครับทำงี้เปล่า โครงที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ ตาครับ ตาคือสิ่งสำคัญครับ แล้วก็ เอ๊ะไม่ใช่ ตรงนี้แล้วก็ ทำตรงนี้จางๆอีกหน่อย เอ๊ะสีส้มนี่ว่ะ นี่ นี่ครับ แล้วก็ปาก นี่มันบะหมอ นะฮะ ก็สีอาจจะไม่เหมือนก็ขออภัยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าพี่เอ็มก็ทำในคอมนะฮะ สีในโทรศัพท์มันอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะ อ่ะเดี๋ยว เมื่อกี้เราทำตรงไหน โอ้โห สีดำ เผลอทำสูตรตัวเองอีกแล้ว โอ้ย กดโฆษณาอีกแล้ว กดหาเด็กเนี่ย โอ้ย ประมาณนี้ สีดำต้องเริ่มก่อนเลยครับ เอ้ย มันสีแดงนี่ว่ะ ดอเด็กเหมือนกัน ระบายทั้งสีครับ แล้วก็ปึ๊บไป ส่วนข้างหลังก็เหมือนเดิมครับ สีดำ ปึ๊บปึ๊บ อย่าเว้นไว้สองชั้นครับ แล้วก็ นี่ครับ ข้างๆ อย่างนี้ครับ ข้างๆ ข้างๆต้องวาด ส่วนของเท้าก่อนเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดพี่แชมป์เขาจะ ไม่วาด มาต่อจากเมื่อกี้นะ เมื่อกี้ เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยฮะ อืม มีเสียงลายหน่อยก็ขออภัยนะครับ ตรงท็อปนี่ก็สีแดงป่ะ อืม แดง แป๊บนึงนะ อ้าวผิดอีกกู ใส่สีผิด ตรงนี้ก็สีแดงครับ นี่ครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สนใจแอดไลน์มาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว เออ นะก็ ก็ลองทำดูนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะสวยหรือเปล่านะฮะ ก็อย่าว่ากันเลยนะฮะ ก็ พี่แชมป์คงไม่เห็นหรอกมั้ง นะก็มาลองทำดูนะในโทรศัพท์เผื่อทำได้นะ สรุปง่ายๆคือมาลองแต่งเฉยๆนะอืม ตรงนี้ก็เป็นแดงๆ อืม แป๊บนึงนะ เอาละครับก็มาต่อจากเมื่อกี้นะครับ ผมก็ได้ทำการแต่งนิดๆหน่อยๆนะ เดี๋ยวทำไมข้างหลังเป็นงี้วะ ใส่สีแดงไปเด้ ก็ เดี๋ยวสำหรับตอนนี้ก็จะตัดทำให้คลิปเร็วขึ้นนะ เอานะครับก็เป็นยังไงครับก็ทำการเสร็จแล้วนะแต่งเสร็จละ เดี๋ยวเราจะลอง ไปใส่กันเลยครับ แป๊บหนึ่งนะ มาครับเราจะมาลองใส่กันเลยครับ นี่ครับ อืมได้แล้วครับ ไปดูกันเลย อืม อ่าอ่าอ่า ไปไกลแล้วกูไปไกลแล้ว อ่าก็เอาเป็นว่า ได้กันแล้วกันนะฮะก็ถ้าใครอยากได้ก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ นะครับ นะก็ถ้าใครอยากได้ก็ add ไอ ดี ไลน์มาเลยนะ โอ้ย นี่ครับ ก็มันอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะก็ พอใช้ได้นะ ยิ่งหูฟังยิ่งไม่เหมือนเลยฮะ ก็พอใช้ได้นะครับอืม ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย